สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้พบกับช่อง
วันนี้พบกับช่อง The Moment Chill ค่ะซึ่งวันนี้เราจะมา
The Moment Chill ค่ะ
React
TikTok นะคะ ซึ่งคู่ที่เราจะมา reaction นั่นคือเจฟบาร์โค้ดนั่นเอง
เย้
ซึ่งทุกคนก็บอกว่า part สองนะคะเราก็เลยกลับ่มาทำเจฟบาร์โค้ดในคู่นี้ซึ่งมันก็อย่างที่เราพูดว่าในหลาย
ใช ใช่
ๆ คลิปก่อนหน้านี้ว่ามันมีงานหลายงานนะคะ มันก็จะช้านิดนึง หรือบางทีมันอาจจะเว้นไปหลายอาทิตย์หรือว่าเดือนหนึ่งกว่าจะลง
อืม
TikTok ทีนะคะ ทุกคน
ใช่
แล้วก็สิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามนะคะ เจ้าของคลิปที่นำคลิปมาลงเราจะแปะไว้ด้านบนนะคะ ทุกคนก็สามารถเข้าชื่อและไปกดติดตามได้นะคะ
ใช่
ทุกคนรับโอเคเนี่ยก็หมดเรื่องแล้วนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวไปดูความจิ้นความฟินนะคะ ในเจฟบาร์โค้ดไปกันค่ะคุณเจน
ไป
คือวันก่อนไปถ่ายคอนเทนต์แล้วก็คือบาร์โค้ดถามว่า เอ่อไปตัดผมมาแล้วเป็นไงพี่พี่มันเด๋อไหมพี่
อืม
ก็บอกว่าแบบมันไม่เด๋อหรอกถ้าบาร์โค้ดชอบมันก็โอเคแล้วแล้วพี่หยกก็เดินลงมาข้างบนไปตัดผมทรงอะไรมาเนี่ยมันเด๋อมาก
เอ้ย
<laughs> ช็อต feel จัด
ทุกคนทักหมดเลยเนาะ
แต่มันดีใช่ไหมบาร์โค้ดชอบใช่ไหม คือวันก่อน
ชอบชอบชอบ
อืมอืม
น่ารัก
ใครเขากินไข่ดาวกับซอสมะเขือเทศกันน่ะ
นั่นสิ
พี่กินไหมพี่กินกับ
เรากินกับไอ
ซอสถั่วเหลือง
ใช่ใช่ใช่
ปกติพี่กินไข่ดาวกี่ฟองมื้อหนึ่ง
มาจากไอตอนนั้นที่เหมือนน่าจะเป็นฉากใครสักคนที่เป็นทำ
อืม
breakfast น่าจะเป็นฉากหนึ่งที่อาโปทำกับข้าวให้น้องชายตัวเองกินในฉากของคิมพอร์ตเออ
เออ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  ใช่
ไงว่าชอบแค่คนเดียวถ้าเดาไม่ออกยังไงก็มีอยู่อย่างเดียว
น่ารักเหมือนแบบภูมิใจในตัวน้องอ่ะ
อุ้ยช่วยประคอง
อืมภูมิใจในตัวน้อง
ชอบอยู่คนเดียวทำไมถึงมาชอบ
เนี่ยแบบมองน้องว่าน้องเป็นอะไรหรือเปล่า อุ้ยเป็นห่วงน้อง
เออนั่นแหละฉันชอบเธอแค่คนเดียวชอบอยู่คนเดียวทำไมถึงมาชอบ
ระวังระวังให้น้องน่ารัก
เธอนั่นแหละเออนั่นแหละ
ชอบบาร์โค้ด
ชอบครับผม
อ๋อ
อืม
เดี๋ยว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 เมื่อกี้มีคำถามคำถามแทรกมาชอบไก่บินหรือหรือชอบอะไรนะ
อืมเออ
ชอบบาร์โค้ดชอบ
บาร์โค้ดที่อยู่ตรงป้ายราคา
เออ จบจบ
<laughs> คุณชอบการช็อต feel เหลือเกิน
จบ อื มใช่
ใช้ไฟสะท้อนที่เอามาตามร่างกาย
แต่เราเรียกไปแล้วไงอันเนี้ยแต่ว่าน่ารักยังก็น่ารักอยู่ดี
มันน่ารักกูดูอีกทีก็น่ารักกูอยากดูแล้วไงคือกูอยากดูแล้ว
แบบกูชอบความพี่ปอนกิจบอกว่าเจฟซาเตอร์อะคือหน้าไม่เหมือนคน
เออ เออ
คนก็เลยคิดอ้าวเหมือนเหมือนไม่ใช่คือหมายถึงว่าแบบเออจะเป็นฝรั่งก็แบบก็ไม่ได้ฝรั่งจ๋าจะเป็นแบบเออก็ไม่ได้จีนจ๋าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า
อ้า เออก็ขนาดจะเป็นจีนก็ไม่จีนขนาดนั้นจะเป็นไทยก็ไม่ได้ไทยขนาดนั้น
เออมนุษย์ต่างดาวแหละมนุษย์ต่างดาวที่รักเธอ
<laughs> แต่มนุษย์ต่างดาวมันมันมันสามารถมองเป็นอ่าเป็นคำพูดที่เชิงบวกได้คือมนุษย์ต่างดาวบางคนจะมองว่าทุเรศเป็นเชิงลบไงแต่ว่าพี่ปอนอ่ะเขาพูดเป็นเชิงบวกว่าเป็นมนุษย์ต่างดาวที่หล่อก็เป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
ใช่ใช่ เออเออ เออใช่ อือ เก่งมากตอนกูอยู่เท่าน้องกูยังทำไม่ได้เลยค่ะเอาดๆ
มึงีไปไล่โน้ตกันก่อนเนาะ
หมายถึงไล่ไล่คนชื่อโน้ตอ๋อไล่โน้ตเพลง
<laughs> มาไล่โน้ตเลยโดเรมี
ไม่ไหวแล้วแต่ติดที่ใจของฉันไม่กล้าเข้าไปไม่กล้าจะบอก
เบื้องหลัง ไม่อะไร
คิ
ขอบคุณเธอนะที่คอยมาทำอะไรให้ฉันประทับใจ
เจ้าของรางวัล Rising Star of the Year สุดยอดดาวรุ่งผู้สร้างคอนเทนต์แห่งปีในปีนี้ได้แก่ บาร์โค้ดครับ
โอเคหยกนี้เป็นของตระกูลหลักอย่างเงี้ย
เออ
ถ้าเอาแต่ทานของหวานๆแบบนั้น ฟันเกิดผุขึ้นมาฉันไม่รู้ด้วยนะ
เกลียดเจฟบาร์
เราต้องแปรงฟันให้สะอาดด้วยล่ะ
อืม อ้าว
อันนี้น่าจะเป็น vlog ก่อน
ถ้าเอาแต่
อืมแบบแม่ไงแม่เป็นสถานะแม่แม่พูดไม่ฟังผู้ชายพูด
มึงกูชอบอ่ะ ครับกูชอบการที่แบบว่าเออแม่งคนมากอ่ะแล้วภาพที่ตัดมาคือแบบมันจะเป็น
เออ
vlog ของอ่ะ
เออเออเออ
บาร์โค้ดแล้วก็เป็น vlog ของเจฟที่อยู่ในช่องเจฟอะไรเงี้ยแล้วตัดกันเราแบบครับแล้วแปลงฟันอ่ะโคตรน่ารัก คนได้อ่ะ <laughs> ก็ถ่ายมาได้เนาะ กูว่าเขาน่าก็ซิบอะไรกันแหละแต่แบบพอมันเป็นภาพที่มันแบบว่า
อืม มันอาจจะเป็นภาษาเพลงไงเพราะแบบมันต้องแบบเป็นภาษาเทวดาอะไรสักอย่างแบบคุยกันว่าเอ้ยพี่ผมว่าเพลง
อ่ะ เออใช่ใช่แต่พอมันแบบพอมันแบบดู
อะไรกันมันเลยต้องใกล้กันหน่อย อืม
slow หรือแบบพอซูมเข้าไปใกล้แบบ
กล่าวใจ
มันจะต้องมีอะไร something แน่ๆในในภาพนี้
อืม
เพลงพี่เจฟไง
เฮ้ยเพราะมาก
คู่รักนักร้อง
นี่พี่เจียวเขาภูมิใจในน้องของเขา
คือ อุ้ยสายตาหล่อ
เอ้ย
คือกูจะดูเจฟนะกูก็ดูพี่ไมค์ด้วยอ่ะกูก็จะดูให้หมดอ่ะ
เออ ลอกน้องปะเนี่ย
หรือ slow slow เพื่อเสร็จเท่ากันอ่ะมีไม่กี่ทางมีไม่กี่ทาง
เออใช่
อันนี้ใคร
เออ
น้ำผลไม้กระป๋องเอ็นดูอ่ะพี่คือเอ็นดู
<laughs>
อุ้ยน่ารัก
เออเจ้าของแมว
เจ้าของแมวเจ้าของแมว
อุ้ย อุ้ย
ยอมให้น้องเว้ย
อุ้ย
เขินน่ะ
อุ้ย
กูอยากให้มีใครยอมกูอย่างเงี้ยเขิน
อยากมีใจเป็นของตัวเองไอ้เต้าบ้า
ไม่ได้อ่ะแบบเออรู้สายตากูรู้เลยมีการยอมกัน
เขาเป็นห่วงน้องไง
อ่าเดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องแบบว่ามันเป็นวัยที่แบบต้องการเอาชนะประมาณนึงประมาณนึงอะไรเงี้ยเดี๋ยวเคียวซอกเออใช่
เออเออ ใช่เดี๋ยวเสียขวัญไงอืมต้องให้น้องมีความมั่นใจ
โอ๊ตครับ
ผมจ๊อบแจ๊บครับ
ผมบาสครับ
อ่ะพี่ชื่อจ๊อบแจ๊บเหรอ อ่ะไม่ได้ชื่อพี่จ๊อบเหรอ
คุยกับน้องมาหน่อยดิ
กูกูนั่งนี่แทนไหมล่ะ
อืม
เดี๋ยวมึงก็ต่อยเดี๋ยวมึงก็ต่อย
เอ้ย
ข้าวอ๋อ
ต่อย
ข้าว
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เฮ้ย
หนึ่ง
เรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อย
สิงห์บุรีไง
วางแบบแจ่มๆนะพี่เลย
ใช่ปะ
ไม่รู้เรื่องเลย
ภูเก็ตบุรีคืออะไร
โอเคครับแจ่มๆเลย
เอาเหลือผมคนเดียวแล้วอ่ะอ้าวง่ายจังเอาเหลือผมคนเดียวแล้วอ่ะอ้าวง่ายจัง
วะเนี่ย เอ้
เดี๋ยวมันเอา
แล้วอย่างนี้ดิ
เรารวมหัวกันเล่นบาร์โค้ด
เอาพี่เจฟหลับไปแล้วล่าสุด
สี่
แตงกวา
แตงกวา
เอาไปแล้ว
เอาไปแล้วสาม
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
น่ารัก
เหลือผมคนเดียวแล้วครับ
ผมคนเดียวแล้วอ่ะ ก็คนสุดท้ายครับ
แตงกวาหรือเปล่า
คนสุดท้ายอะครับ
อันนี้พี่นอนอ่ะ
เออ
อะไร คือชอบ
ไหนไหนช่วงเงียบแล้วขายของ World Tour ซะหน่อยหนึ่งว่าเราจะไปประเทศอะไรบ้าง
เอออ่ะเอาเลย
ที่เฉลยมาแล้ว
ตอนนี้ก็มี
ครับผม
กรุงมะนิลา
ครับผมนะแล้วเราไปไทเป
ไทเปโฮมินซิตี้
ครับผมโฮจิมินห์ซิตี้
โฮจิมินห์
ครับผม and many more to come ครับผม
และอื่น
ใช่
เราจะบินไปทุกที่เลยนะครับผม
ลองไปดูที่เขาประกาศได้
จบจบจบบางคนบอกพี่โค้ดพี่ก็ทำแบบนี้สิคะง่ายกว่าเยอะ
ที่เขาประกาศได้นะคะทวิตเตอร์
ใช่จะได้ ใช่จะได้ไม่ต้อง
แล้วก็ account ที่เป็นแบบว่า official ของ Be On Cloud ต่างๆ
ใช่
จบชีวิต
บอกว่าพี่เจฟหล่อ
พี่รู้ตัวพี่จะไม่รู้ได้ไง
มึงก็คือ
ชมกันเอง
พี่พี่ก็คือไปแล้วแล้วน้อง
คุยพี่อวยน้องเลยน้องก็อวยจริงๆอ่ะคือเขาไม่ต้องอวยกันสองคนนะพวกเราก็อวยให้เขาอยู่แล้วใช่
น้อง
เป็นชูจากแบ็คพิงครับให้บาร์โค้ดครับ
เบเกอร์ชูกับเอลพิง เสียงค่ะ
ดีด้วยนะ
เออ เออ
เหมือน
ยัง
เหมือนเด็กน้อยเลยอ่ะ
เขาเรียกว่าเขาแบบเล่นกับน้องไงเล่นกับน้องหน่อย
เออ ยินดีด้วยนะ
ใช่ว่าได้แล้วเลย
ถ้าไปเที่ยวด้วยกันได้สองคนจะเลือกไปเที่ยวที่ไหน
อ๋อไปเที่ยวด้วยกันได้สองคนจะไปเที่ยวที่ไหน
ไปที่ที่มีหิมะ
ที่มีเหรอเพราะ
อ่ะ
กรีนแลนด์กรีนแลนด์เพราะว่าคนไม่เคยกินไม่เคยกินหิมะ
อ่ะ
เพราะว่าคนไม่เคยกินไม่เคยกินหิมะ
ไม่เคยกินหิมะ
บ้านพี่เจฟเพราะว่า
อ้าว
อ้าว
เที่ยวบ้านพี่เจฟเพราะว่า
แบบว่าพี่อะเขาก็อยากให้ความต้องการกับน้องไงว่าเอ้ยน้องอาจจะอยากลองชิมหิมะอะไรประมาณเนี้ยก็เลยแบบ
ไม่น้องน้องเคยแบบมีความฝันว่าอยากไปเที่ยวต่างประเทศเออแล้วอะไรอย่างเงี้ยแหละแต่กินหิมะเนี่ยอันนี้กูไม่รู้แล้วกูแบบว่าอ่าโอเค
อ่า แล้วก็พอกลับมาน้องบางคนบอกว่าอยากไปเที่ยวบ้านพี่เจฟ
อะไรต้องการอะไร
ไม่แต่แต่แต่กูคิดว่าน้อง
แต่ว่ากูคิดลึกเลยนะเที่ยวบ้านพี่เจฟหรอเหมือนไปดูผีเสื้อที่ห้อง
เออใช่แต่ว่า
แต่จริงน้องไม่ได้หรอจะไป
แต่กูอะคิดว่าใช่น้องอะไปแบบไปดูดนตรีอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าพี่เจฟอะเหมือนมันจะมี
ชอบสอนร้องเพลง
มันจะมีเขาเรียกนะวันเจของไบเบิลแล้วไบเบิลน่ะไปหาเจฟเออเจฟมีห้องอ่านมีดีดกีตาร์คืออาจจะอยากไปเรียนกีตาร์ไปเรียนร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ย
ไปเรียนไกลเกิน
กว่าที่จะพูดคำใดๆออกไป
อุ้ยเรือผี
เขาดูแลน้องเขาดีเจฟจ้าเจฟ
มันมี เอาเอามึงเอาไอ้แย่เอาจะบอกว่าก็คือบาร์โค้ดเนื้อหอมมากจ้าจบ
อืมอะไรวะเนี่ยงงเป็นน้องน้อยไงเป็นน้องน้อยทุกคนก็เลยเอ็นดูทุกคนเอ็นดู
จริงๆเป็นน้องน้อยแต่จริงๆก็คือทุกคนดูแล เอ็นดูใช่ ติวเตอร์
ติวเตอร์ teacher
อ๋อ teacher พี่พักหลับ
หลับ
หลับแล้วหนึ่งว่ะ
ชอบความ
หลับแล้วหนึ่ง
ชอบความพี่โค้ชติวเตอร์
เฮ้ยดีดี
เก่งอยู่นะเก่งอยู่นะ
ทำไมวะส่งแปลก
ทรงแบบอะไร
ไบเบิลค่ะ
ทรงหมายถึงทรงนี้เหรอ
ๆดูน้องอันนี้อะไรโป
ไบเบิลค่ะ
ดูน้องทำดิ
<laughs>
เดินมาเดินมาว่ะอันนี้ทำยังไงอยู่พี่
เออเออเหมือนอโปเลยใช่
เออ
ดูใส่แว่นดิใส่แว่นดิใส่แว่นดิเหมือนใครอะพี่
เออ
เออ
ไงไงพี่
เนี่ยของใครเนี่ยใคร
แว่นเหรอแว่นของพี่เจฟ
อื
เออ
ตอนนี้ร้องเพลงอยู่
ม
พี่อยากรู้เลยนะ
พี่อยากรู้แรงหนา
เออ
ก็คือก็คือไบเบิลแม่งถือไขควง
เออใช่
จะเตรียมเตรียม
ใช่
เตรียมทิมแหละ
ใช่ใช่บางคนหนึ่งกันให้เราถ่ายรูป
อ่าเฮ้ยเฮ้ย
มานี่
ผีเรือผี
English, please.
อังกฤษ
อืม
ฟังฟัง
Oh yeah. So um, as you know, my name is
เอ้ยสำเนียงดีมากสำเนียงดีอุ้ย
กูเขินทุกทีที่ได้ยินเสียงภาษาอังกฤษ
I hope enjoy today
concert.
อุ้ย
Actually, it's my first tour, uh, first concert that um is uh, like a full concert. So um, thank you so much for being here. It's mean a lot to me. So.
อืม
หล่อค่ะ
สำเนียงดีมาก
อันนี้ใครอ๋อเจ๊ทำไมมันดุงดิ้งกันสองคน
น่ารักอาจจะกลัวพี่ถือไม้หนักไงเลยช่วยพยุงไงเธออะคิดมากเธออะคิดเยอะ
อืม ใช่มันเป็นผ้าอะไรสักอย่าง ไม่ใช่มันมีผ้าลายแล้วก็เอาเอาผ้าของตัวเองไปผูกอีกผ้าที่แบบว่ากันหนาวกันเหนาวเออก็ก็สน
เออเหมือนน้องแบบไม่รู้จะทำอะไรก็ซนซนไปก่อน
น่ารักออก
เออ
ไป
เออ
มึงดูความ
เออ
แล้วดูหน้าน้องแล้วดูหน้าน้องจะหัวใจเขินเลยกูในคลิปเราก็มี
<laughs> เออใช่น่ารักแต่น้องแบบดีสุดบอกเลย
เออดีสุดใช่ดีสุดเอาละค่ะทุกคน
เอาละค่ะทุกคนก็หลังจากที่เราได้ดูเจฟบาร์โค้ดจากเวลาใน TikTok ก็คือว่าอุ้ยน่ารักมากคือมันแบบเป็นคู่รักนักดนตรีจริงๆคือแบบว่าคือน้องมีความแบบมีความเป็นธรรมชาติในตัวเองที่กูบอกกับบาร์โค้ดคือมีความเป็นธรรมชาติแล้วพี่เขาก็แบบไม่ขัดขวางไอ้นะก็คือปล่อยให้น้องเป็นธรรมชาติของตัวเองแต่ว่า
น่ารักก็แบบ เออมาก อ่า สิบอายุสิบแปดสิบเก้าก็จะประมาณนี้แหละมันไม่ค่อ่ยมีอะไรมากในในความคิดของหัวแล้วแล้วก็เป็นตัวเองสุดๆอะไรเงี้ยในในตัวบาร์โค้ด
ใช ใช่ ใช่แล้วก็พี่เจฟอ่ะ ใช่แล้วก็พี่เจฟก็จะคอยปลอบตลอดเหมือนแบบคอย support น้องอย่างไอตอนที่น้องเต้นอ่ะแล้วน้องก็เอนตัวหลังอ่ะพี่เจฟก็แบบอ่ะเล่นเลยเล่นเลยแบบพยักหน้าเล่นเลยเดี๋ยวพี่เจฟแบบรับเองเออชอบชอบมาก
เออ อ๋อแล้วก็พี่เอฟก็จะรับ เลยเดี๋ยวพี่เจฟรับ รับอย่างเดียวอะไรอย่างงี้ ก็เลยเออชอบความเป็นเจฟแล้วพอเจฟเจฟเป็นคนที่ตัวเล็กอะแล้วพอใกล้ใกล้กับน้องแล้วก็ดูดูตัวเองที่มีอายุมากแต่ว่าเขายังหน้าเด็กอยู่อะไรเงี้ยมันทำให้แบบว่า
เออเออเออ
นั่นแหละมันมัน balance กันได้ใน feel แล้วก็ในอารมณ์ใน moment ต่างๆ
ใช่
ที่เขาแบบว่าส่งมาให้พวกเราว่าแบบว่าเออเขาก็ดูแลกันประมาณนี้แหละด้วยการดูแลกันอะไรเงี้ยน้องมีปัญหาเรื่องร้องเพลงหรืออะไรอะไรพี่เจฟก็สอนแล้วก็เคยน่าจะเป็น react อ่าอันแรกหรือว่าเราไม่เคย react ให้ฟังนะ แต่ว่ามันเป็นส่วนหนึ่งที่เจฟเคยแต่นี้มันเป็นคำพูดของบาร์โค้ดนะ ที่บอกให้ฟังว่าพี่เจฟอะเคยสอนให้บาร์โค้ดอะร้องอีกช่องเสียงนึงให้เสียงอะมันไม่ต้องไปใช้ตรงเส้นเสียงหรือลำคอให้ไม่ต้องอักเสบมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ก็เจฟก็จะแบบดูแลน้องตลอดเวลาเลยก็เลยชอบชอบชอบในตัวในตัวคู่นี้มาก
เออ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 ให้คำแนะนำอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเขาแบบเขาไม่ได้ขายจิ้นขนาดนั้นแต่ว่ามันเป็น moment ธรรมชาติของเขาเองอะไรอย่างเงี้ยหรือแม้แต่คำพูดของบาร์โค้ดอะไรแบบนั้นแบบเฮ้ยอยากไปเที่ยวบ้านพี่เจฟอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบเอออยากไปเรียนเรียนดนตรีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเออ แต่ยังยังเรายังไม่รู้นะเหตุผลที่ต่อมาคืออะไร
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่แต่ว่าอันนี้มันคือในมุมมองของเราในมุมมองของเราแล้วเราก็รู้สึกว่าเออคือมันมีความเป็นธรรมชาติของเขาคือมันมีความเหมือนแบบพี่เป็นห่วงน้องแล้วก็เหมือนแบบน้องมีความเป็นธรรมชาติของตัวเองแต่ก็รู้
แต่ว่าพอคลิปมันหมด เออใช่ใช่
limit ว่าขนาดไหนมันคือเล่นได้ขนาดไหนมันคือเล่นไม่ได้คือรู้กาลเทศะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า
อ่ะ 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 เออ
เออเจฟบาร์โค้ดมันคือเหมาะกับคำว่าแบบพี่น้องที่แบบว่ามีความเป็นธรรมชาติให้กันและกันอะไรอย่างเงี้ยเอ่อขนาดมึงเป็นพี่กูยังแบบตีกันจะตายห่าอยู่แล้วเออ
อ่ะ เกิดชาติเออใช แล้วก็ ยังไม่ขนาดนี้เลยตีกันจะตายห่าอะไรอย่างงี้ใช่
ใช่
แล้วก็ถ้าจะมากกว่าพี่น้องฉันก็ไม่ติดนะจ๊ะ
เออ อ๋อใช่ใช่ใช่
โอเคค่ะทุกคน ก็ถ้าใครชอบนะคะ การ reaction ของ TikTok ของ เจฟบาร์โค้ดนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อใจเหมือนชิล มีอะไรคอมเมนต์ใต้ล่างแล้วก็เดี๋ยวฝากของ ไอ จี เจฟบาร์โค้ดนะคะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าคู่นี้พี่กรีดการ์ดแล้วเขามาจากไหน
อ่า
ท่านได้แต่ใดมาอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยวไปติดตามที่ ไอ จี อ่าเจฟบาร์โค้ดนะคะ จะมีผลงานต่างๆ เขาลงก็ไป support เขาได้นะคะทุกคนสำหรับวันนี้เดี๋ยวเป็นชิลไปก่อนแล้ว
ใช่
บ๊ายบาย